สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้ขอสิพาพวกเจ้ามากินหยังพี่น้องมื้อเนี่ย บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะพี่น้อง ขอสิพาพวกเจ้ามากินลาบหมูจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ พามากินลาบหมูจ้ะพี่น้องมื้อนี้ข้อยขึ้นจากลาบหมูแม่พี่น้องข้อยก็เลยมาลาบหมูพี่น้องมา กินกับมัน บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องนี่ข้อยหุงข้าวเจ้าพี่น้องข้อยก็เลยมาอุ่นในไมโครเวฟให้มันร้อนแค่นี้ละจ้ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ออกข้างนอกบ่ได้พี่น้องไปไสบ่ได้บาดที่นี่ก็เลยมีหยังก็ต้องกินผักมีก็เก็บในตู้กินนี่ละจ้ะมีแค่พริก แล้วก็แตงแล้วก็แลดิสแค่นี้ละจ้ะสะระแหน่ไปเก็บมาอยู่หลังบ้านนี่พี่น้องมันบ่ทันได้ตายหนาวหมดพี่น้องย้อนน้อยๆจ้อยๆจ้ะ นี่ละอัน ผักข่อยก็มีแค่นี้ละจ้ะเพราะว่าข่อยก็ไปทางนอกบ่ได้เนาะพี่น้องในช่วงนี้พวกข่อยก็ เขาเจ้าก็บ่ให้ออกไปไกลจังซี่แม่พี่น้องก็เลยมีหยังก็เก็บกินไปก่อนจ้ะเก็บกินในตู้ไปก่อน มีหยังก็กินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยก่อนสิกินก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ ขอฝากไว้กับพี่กับน้องให้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมกด Subscribe ใบบักกูดกันเนาะจ้าเนาะก่อนจะมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะจ้ามาเนี่ย ขอจะพาพวกเจ้ามากินแล้วจ้า ข่อยบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้องข่อยเห็นข่อยหุงข้าวเจ้าไว้ข่อยก็เลยคิดอยาก แซ่บพี่น้อง ลูกโดดลูกโดดพี่น้อง ข่อยก็บ่สู้คือกันเด้ ลูกโดดน่ะข่อยก็บ่สู้คือกันเด้พี่น้อง <coughs> มาเด้อจ้ะมาเด้อกินข้าวกะละมังง่ายๆนำข่อยพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง ข่อยบ่กล้าไปตลาด ข่อยบ่อยากขึ้นรถเมล์ ไปซื้อผักไทยน่ะแม่พี่น้อง ข่อยก็เลยบ่ไป ข่อยก็เลยไม่ยังข่อยเก็บกินในตู้เย็นไว้ก่อนพี่น้อง เวลาเขาไปซื้อกับข้าวในห้างแล้วนี่พี่น้อง ให้เขาได้ครอบครัวละคนทั้งสี่แม่พี่น้อง เริ่มเข้าสถานการณ์เกาหลีแล้วพี่น้อง เขาห่างไกลเขาได้แต่ละคนโอ้ แต่เขาก็สิล็อกว่าโดนหรอกพี่น้องเขาบอกว่าล็อกฮอดวันที่3 มกรานี่แหละพี่น้องเพราะว่าเขาล็อกใส่ช่วงหน้าตาเลยพี่น้องเพราะว่า คนเขาก็ติดเชื้อเพิ่มหลายจังซี่เนาะพี่น้องแล้วคนเขาก็ออกข้างนอกหาซื้อของคนของหยังกันจังซี่แม่พี่น้อง เขาก็เลยล็อก บ่ลาบหลายดอกจ้าลาบแค่นี้ละ กินคาบเดียว แตงว่าปอกเปลือกเลยพี่น้อง ข่อยขออยากทำงานบ้านข่อย แล้วลูกก็หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องอันนั้นอันนี้ข่อยบ่ได้มาเฮ็ดคลิป2 มื้อ 3 มื้อพี่น้อง ชีวิตแม่บ้านเนาะพี่น้อง แซ่บ โดนๆกินพี่น้องแซ่บ กินพริกอันนี้ อิ่มคือกันกับกินแตงพี่น้อง เพราะว่า มันหวานนะแม่พี่น้อง มันน้ำหลาย มันน้ำหลายก็ลืม อากาศข้างนอกก็หนาวอยู่พี่น้อง ประมาณ 7-8 องศาจ้ะ กินผักหลายก็เลยสิอิ่ม เลยสิบ่ได้กินของเขา ข้อยบ่ได้ออกตลาดพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อพวกผักไทยแม่พี่น้อง พวกผักซีจงซีจีนข่อย พวกบักฮองบักฮุ่งพี่น้อง ข้อยบ่อยากนั่งรถเมล์ ข้อยก็เลยบ่ไปพี่น้อง โดนๆ กินก็แซ่บนะพี่น้องนะ ลาบหมู ข้อยอยากกินลาบหมูเพราะหยังวะติพี่น้อง ข้อยออกไปเห็นสะระแหน่ ข้อยโป่งพี่น้อง แบบว่าอากาศหนาว แบบว่าบ่ถึงกับว่าหนาวจัด เขาเลยยังบ่ทันได้ตายแม่พี่น้อง ข้อยก็เลยไปเห็นสะระแหน่โป่ง ข้อยก็เลยไปซื้อหมูบดมาพี่น้อง ข้อยเลยคิดเมนูลาบหมู แซ่บ สดกินเด่นเนาะพี่น้อง กินง่ายๆ อยู่ง่ายสิล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่ออกไปหากินบ่ได้เนาะพี่น้อง มีหยังเฮาก็กินอันนั้นล่ะจ้ะ มีของบ้านเขาก็กินของบ้านเขานี่แหละพี่น้อง ของบ้านเขาก็มาดัดแปลงมาประยุกต์เฮ็ดกินกะแซ่บคือกันเนาะจ้ะเนาะ สามีเฮ็ดให้แล้ว เพิ่นอาหารบ้านเพิ่นให้แล้วพี่น้อง กินแตงหลาย อิ่มน้ำแตง หมด แซ่บพี่น้อง แบบ ที่นาเขาสิหนาวแล้วพี่น้อง แล้วที่นี่พวกใครปันไหน แล้วเริ่มมาที่ไหนก็สิเริ่มหนาวแล้วจังสิแม่พี่น้องอากาศก็ติดลบแล้วข่อยเบิ่งในกรมอุตุข่อยนะพี่น้อง เพราะว่า มื้อนี้ มันสิเป็นมื้อแรกของการเข้าหน้าหนาว หน้าหนาวอีหลีแม่พี่น้องนั่นล่ะ มาที่มากินพี่น้องสะระแหน่ หน้าห้องข่อยบ่อึดกินสะระแหน่พี่น้อง ข่อยปลูก3ที่กระถางพี่น้อง หน้าหนาว ตายเบิดพี่น้อง อันนี้เขายังไม่ได้หนาวแห้งเขาก็เลยง้างเขาก็เลยโป้งเลยกินพี่น้อง แซ่บพี่น้อง โดนๆนั่งกิน สาก็หยุดแล้ว เริ่มหยุดจะมานี่ไปทำงานอยู่เที่ยว4 มกราพี่น้อง อยู่บ้าน แต่ว่าลูกยังไปโรงเรียนอยู่ ลูกสิปิดวันพุธวันพุธไปเครื่องมือพี่น้อง แล้วเขาก็หยุด ตั้งแต่โรงเรียน แล้วก็ไปเปิดอีกที่7 มกรา ได้ไงเปิดเทอมอีกเดียว พอละ พอแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อจะมา รับชมรับฟังกันเนาะจ้าเนาะ ฝาก ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าเด้อที่มากดติดตามกันเนาะจ้าเนาะเพราะว่า FC เขา FC ไม่เนาะจ้าเนาะ โอเคด้วยจ้าบ๊ายบายสุขุสุขคนคลิปหน้าปอกันไปเนาะจ้าเนาะ